ให้ทายภาษาใต้ครับ ผลไม้นี่คืออะไร
คง
คืออะไร
คงเหรอครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด คงน่าจะเป็นมะพร้าว
ตอบว่ามะพร้าว
ข้าม
ข้าม ยอม
ข้าม ยอม
ข้าวโพดครับ คง
คงข้าวโพด โอ้โห พระเจ้า
ต่อไปครับ
มะลิ มะลิก็คือคำถามเด็กๆ เลยครับ มะลิ ตายแล้ว มะลิ ไม่ใช่กล้วย
ไม่ใช่กล้วย
ตัดออกไป ลองกอง
ลองกองคือมะลิ
บ้าหรือเปล่ามะลิ
สับปะรดครับผม ผิด
ต่อไป
สวา
สวา
คืออะไรครับ
สวา มะลิก็ยังเป็นสับปะรดได้ สวานี่มันต้องอะไรที่แบบสุดติ่งเนี่ยเลย มะนาว
มะนาว
ใช่
สวามะนาว ละมุดครับ ยาหมูน้ำ
โอ้โห ขนาดชื่อก็ยังไม่เคยได้ยินเลย เกิดมาตรงนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษเลย ยามุนามมันน่าจะเป็นน้ำเต้า
น้ำเต้า
ใช่
ชมพู่ครับผม
มันจะถูกไหมเนี่ย
สุดท้ายครับ
หัวครก มันต้องเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะ หัวครก หวานแล้วก็กรอบ อะไรดีวะ <laughs> ฝรั่ง
ฝรั่ง
ใช่
มะม่วงหิมพานต์ <laughs> 0 คะแนนครับ <laughs> เรื่องผลไม้